อายะโฮทุกคนสวัสดีด้วยนะ ก็พบกับ Aizawa Yumi VRC MMD นะ ก็ตอนนี้ก็ไม่มีไม่รู้ว่าจะคิดชื่อรายการอะไร ก็อันนี้ก็จะเป็น อี พี แรกนะ ก็จะพูดว่าเป็น อี พี แรกของอันนี้เลยนะ ก็รายการใหม่ก็ขอคิดชื่อแล้วกันนะ vrchat Yumi Content นั่นเอง เอ้ยเขาแต่ชื่อรายการไปไปไปนี่ก็มีรายการหนึ่งที่แกะกล่องใหม่ก็คือรายการที่มีชื่อว่า ยูมิพาทัวร์คอนเทนต์ เอาไปมันไม่เหมือนที่ซ้อมเลยวะ รายการใหม่ก็อยู่กับรายการที่มีชื่อว่ายูมิทัวร์คอนเทนต์พาเพลินนะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นรายการใหม่แรกๆเลยนะ ก็อันนี้ก็เป็น อี พี แรกว่าจะพามาดูวันนี้ อี พี แรกของวันนี้ก็คือก็จะพาไปทัวร์ร้านไอร้านไอโกแล้วกันนะ ก็ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละก็แบบก็ถ่ายมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ว่าจะเอาคลิปมาให้ดูวันนี้อะไรนะ ก็ ก็อย่าลืมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ก็ ก็งั้นก็ไปรับชมกันเลยแล้วกัน ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว ก็ตอนนี้ก็มาเจอกันถุยไม่ใช่
เอาละแม้มีอะไรครับคิดถึงคนหล่อแบบออโต้กันเหรอครับเนี่ย ป้ายมันสว่างจังเลย แต่ก็ไม่สดใสและสวยงามเท่ากับ โอ้โห ตรงนี้แหละครับ ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ ท่านเออท่านใช้เวทมนต์ลอยขึ้นไปสูงกว่านี้สักนิดนึงก็ได้นะข้าไม่ติดไม่ถือสาอะไรท่านทีโอ้ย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 
อย่าท่านอย่า
โอ้ย
โอ้ยบาดเจ็บบาดเจ็บ
มัน
โอ้ยอะไรกันเนี่ยท่านข้าไม่ได้พูดอะไรที่มันไม่ดีเลยนะข้าแค่บอกว่าข้าชอบเวทมนต์ลอยตัวของท่านมันเป็นเวทมนต์ที่
ตัวเป็นหัวหน้า
โอ้ยโอ้ยลึกซึ้งแล้วก็ยากที่จะศึกษา
ท่านโตเป็นหัวหน้า
ท่านออตโต้
โดนโดนจกตาเลย
ว่าว่ายังไง
ข้ากลับมารายงาน
ว่ายังไงท่านอยู่นะจิ
คือผมไม่ได้เห็นข่าว
อ้าว
ตอนนี้ปราสาทของท่านไม่มีภัยแล้ว
ไหน
สามารถกลับไปได้
อ่า
แต่รีบหน่อยก็ดี
ปลอดภัยงั้นเหรอข้าเริ่มคิดว่าอยากจะทำตรงนี้เป็นปราสาทจอมมารแทนซะแล้วสิข้ารู้สึกปลอดภัยทุกครั้งที่อยู่ตรงนี้แถมมีเอ่อน้องเมย์คนสวยมานั่งอยู่เคียงข้างแบบนี้อ้า
ท่านรู้ใช่ไหมว่าถ้าพนักงานรู้ว่าเราอยู่นี่กันหมดข่าวก็จะรั่วนะ
ไม่รู้ไม่รู้หรอกนะดูสิหน้าตาหวานแหววอย่างนี้จะมาซุยกันได้ยังไง
เราเปลี่ยนตำแหน่งไปตรงนู้นกันดีกว่าไหมท่านตรงนู้นมันรับตาคนมากกว่านะ
นาไม่โกหกใครอยู่แล้วแหมหน้าตาน่ารักจิ้มลิ้มอย่างนี้นะสวัสดีครับคนสวยผมเข้าใจนะว่าผมหล่อแต่ว่าไม่ต้องเขินขนาดนั้นก็ได้นะครับแหมผมก็จะโอ๊ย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 ใครก็ได้สั่งสอนนางสักทีสิ
กลับปราสาทไหมท่าน
นี่
กลับปราสาทไหมท่าน
เราควรกลับปราสาทเอาละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเข้าใจว่าข้าเป็นคนหล่อโอ้โอ้ยอย่าเล่นเอฟเฟกต์ในร้านท่านโตเติ้ลอย่าเล่นเอฟเฟกต์ในร้านนี่คือการเตือนเอาล่ะ ว่าไงครับคนสวยมีอะไรอยากจะพูดกับคนหล่อแบบผมนั่นแหละครับ
สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับสู่ร้าน
ผมเข้าใจนะว่าผมหล่อ โอ๊ยเป็นหมัดแยบด้วยมันมี ใครสอนหมัดมวยเธอวะ เธออยู่สำนักมวยไหนวะเนี่ยมีหมัดแยบใส่หน้าฉันด้วย
ไม่แน่เธออาจจะไปไม่แน่เธออาจจะไปอยู่เจ้าหลิงยี่ ที่ที่ประเทศจีนก็ได้นะ
อาจจะจริงจังนิดนึง ใช่ใช่ ตอนเล่นเกมพี่เสืออาจจะ
จน
เพราะว่า
นางกวักมือเรียกเราอ่ะท่านอยู่นาจี
พี่แชร์เขาจะมีชูค่ะ
ขอโทษด้วย
เขากวักมือเรียกท่านไม่ใช่ข้า
ได้เพราะงั้นท่านกลับปราสาทไปก่อนเลยนะข้าจะขอตายในอ้อมอกของสาวน้อยน่ารักคนนี้
มาโปรโมทช่อง
โอ้ นี่มัน โอ้กลิ่นหอมดีจริงๆนี่ท่านใช้แชมพูอะไรกันครับเนี่ยแม่เข้า
เออโดนต่อย ต่อยรัวๆเลยต่อยเป็น
ต่อยเลย
ต่อยต่อยโอล่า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 โจโจ้มาแต่ไกลเลย
วันวันหนึ่งได้แค่สามสามครั้ง
อะไร อ้าวของคุณลูกหัวได้ด้วยเหรอเนี่ย
เอ้ย
นี่
ผมก็ หัวร้านเขาให้ไง
อันนี้มาแค่ครั้งแรกอ่ะเลยไม่รู้ว่าที่นี่มี
เมื่อกี้เล่นตัวตาบอดปวดตามากเลย
ต้องมาก็
จริงเหรอมันเป็นข้าวขาวดำเลยเหรอ
ก็เลยทำอะไรกัน
ทุกอย่างมืดไปหมดเลยต้องเอาไอ้ไม้คาถานั่นไปวางใกล้ๆไขมันจะเป็นเหมือนไฟฉาย แต่เห็นเป็นสีขาวอย่างเดียว ทุกอย่างเห็นเป็นขาวดำ
เชี่ย
รู้สึกเหมือนตัวเสียงแหบเฉยเลย เป็นไงครับคุณยามีทำอะไร เป็นไงครับคุณยามี
ยูมินะฮะ
โอ้ล่าสุดเรียกเรียกเราว่ายามีแล้วเรียกซะน่ารักเชียว <laughs> ยามิยามิที่แปลว่า
มีจาง
สีทองความมืด
ความมืด
ต่อเลยครับ
ความมืด
สีทองเหรอยามิแปลว่าสีทองเหรอ
จริงเหรอไม่รู้เพิ่งรู้เลย
เพิ่งรู้เหรอ
ยามิแปลว่าความมืด
ความมืด
สีทองไม่รู้อ่ะ
ไม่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 รู้หรอมันก็มาจากอนิเมะเรื่องนึงแหละนะ ที่เราดู
ยามิโนเกม
ยามิโนซามะ
ยามิโนโกคุ
ไม่รู้
ไม่คือคือคือนึกเสียงอะแบบเสียงก็คุ้นๆแหละแต่แบบ
แต่เขา
มันมันยิ่งแบบไอดีใหม่
จริงใจจริง
ไปหาเอง
บายบาย
สมัครที่นั่นเลย
พักผ่อนเยอะ
แต่เขายังไม่ได้รับเลยเพราะตำแหน่งเต็ม
ไทยจริงไทยจริง
เขาเขาเขาอยากดูตัวจริงก่อน
บาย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 
อันนี้ต้องต้องรอเออภายในเขาอะ
เขาลืมเขาลืมแม่ต้องห้าครั้งเลยลูกเขาลืมแม่ต้องห้าครั้งอักษรลูกมันช่างน่าเศร้ายิ่งนักลูกก่อนเลยลูก
ไม่ใช่ตายบอมไทยจริงไทยจริงก็เหมือนกันนะ
ใช่ก็คือบอกว่าเขา
ต่างชาติมันยังไงวะ
เออตัวจริงอยากเห็นคุณซันตัวจริงอืมนั่นแหละฮะอันนี้ขึ้นอยู่กับภายในของเขาแล้วว่าเขาจะรับไหม
สอนน่ารัก
บอกว่าตำแหน่งเต็มใช่ไหมคือดูเขาต้องดูก่อน
คามิโนะอะไร
อ๋อ
ลุกลุก
คามิโนเกม
เงี้ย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 
อันนี้ก็ต้องถามเรื่องต่อไปเหรอ
เงี้ยเงี้ยเงี้ย
มันมีอนิเมะเรื่องนี้อยู่คามิโนะเกม เกมของพระเจ้า
เงี้ย
ถามเรื่องอะไรดี เอาอะไรที่คลาสสิกหน่อยละกัน เรา
เว้นกันเลยได้เสื้อต่อยกันมาอย่าไปทางนั้นอย่าไปทางนั้นเสื้อต่อย
เขาจะพูดเก่งเท่าไหร่
ฮัลโหล
อ๋อโวคาลอยสักเพลงหนึ่งอ่ะ เออ ทั้งเพลงเลยของโวคาลอย
เอาตัวตัวฉันก่อน มันอยู่ตรงไหน
ฮัลโหล
ถ้าทำนี่ก็เกินไปก็ได้นะ
เออผมกัดนิดหน่อยแต่ว่าไม่แรงหรอกนะครับ
จะเป็นแมว
ผมว่าแล้วสิ ผมว่าแล้วสิ
จะเป็นเหมาะมากเลยนะที่จะทำงานแหละ ใช่โลโลพิยาด้วย
เย้ ไม่จบ
ใช่หนูก็ตามหาตามตามแบบอะ แบบอวตารเนี่ย หนูก็เจอตัวเนี้ย
เฮ้ยโดนจิ้มอะไร